นะครับตัวอย่างที่สี่ทรงกระบอกอันหนึ่งมีเส้นรอบฐานยาวแปดสิบแปดเซนติเมตรฐานเป็นรูปอะไรครับ ฐานเป็นรูปวงกลมใช่ไหมแสดงว่าแปดสิบแปดคือเส้นรอบฐานนี้ก็คือเส้นรอบอะไรนั่นเองครับ เส้นรอบวงกลมนั่นเอง เส้นรอบฐานก็คือเส้นรอบวงกลมนั่นเอง น้องครับเส้นรอบวงกลมสูตรว่าไงครับ สอง พาย อาร์ เก่งมากครับ เส้นรอบวงนะครับโจทย์ข้อนี้บอกมาว่าแปดสิบแปด ห้าพายนะครับโจทย์ข้อนี้บอกมาว่าเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ด ค่า r ไม่รู้นะครับเราหาได้ โดยการแก้สมการ สองคูณยี่สิบสองได้สี่สิบสี่ใช่ไหมครับน้องพี่ย้ายไปด้านขวาจากเดิมคูณด้วยเศษสี่สิบสี่ส่วนเจ็ดพี่ย้ายไปด้านซ้ายเป็น คูณด้วยเศษเจ็ดส่วนสี่สิบสี่ เท่ากับ r นะครับ ใช้แม่สี่สิบสี่ตัด r จึงกลายเป็นสิบสี่ พอได้ r เป็นสิบสี่แล้วก็หาปริมาตร จบแล้วน้องไม่มีอะไรเลยข้อนี้ ทำได้ครับ อ่าพร้อมครับปริมาตร ปริมาตร พาย พายนะครับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r กำลังสอง r คืออะไรน้องสิบสี่ กำลังสองคูณ h h คืออะไรครับ h คือยี่สิบเอ็ด พี่เลือกที่จะเอาเจ็ดไปตัดกับยี่สิบเอ็ดนะครับเหตุผลเพราะว่า สิบสี่คูณสิบสี่พี่แอบจำได้แล้วใช่ไหม ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สิบสี่ สี่ร้อยเก้าสิบหกพี่เอายี่สิบสองคูณหกครับได้หกสิบหก คูณด้วยหนึ่งร้อยเก้าสิบหก พี่เอาหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเป็นตัวตั้งนะครับเอาหกสิบหกเป็นตัวคูณมันจะง่ายกว่าเพราะ เพราะ มันเลขซ้ำกันใช่ไหม หกหกสายหกใส่หกทดสาม เก้าหกห้าสี่บวกสามเป็นห้าสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดห้าหกหนึ่งหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด ใส่ศูนย์หนึ่งตัวลอกเลขลงมา หก เจ็ดหนึ่งหนึ่งหกสามทดหนึ่งเก้าสองหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน เก้าร้อยสามสิบหกมีหน่วยเป็นอะไรครับ มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรซมจุดยกกำลังสาม มาแล้วครับการบ้าน ไปฝึกทำเรื่อยๆนะครับที่ผิวและปริมาตรของกรวยนะครับ พื้นที่ผิวข้างกรวยก็คือพายคูณรัศมีคูณสูงเอียงนะครับพาย อาร์ แอล พื้นที่ฐานของกรวยเป็นวงกลมรูปเดียวนะครับ น้อง จำดีๆพาย อาร์ แอล นี่คืออะไร พื้นที่ผิวข้าง แต่กรวยนั้นมันมีวงกลมรูปเดียวนะไม่เหมือนทรงกระบอกนะทรงกระบอกมันมีวงกลมสองวงคือบนกับล่าง แต่กรวยเนี่ยมันมีวงกลมรูปเดียว ฐานกรวยจึงเป็นพาย อาร์ กำลังสองตรงนี้นะครับพื้นที่ผิวทั้งหมดของกรวยก็จะเป็นพื้นที่ผิวข้างพาย อาร์ แอล บวกกับ พื้นที่วงกลมหนึ่งวงพาย อาร์ สอง ซึ่งน้องๆเรียนแล้วนะครับและเดี๋ยวในบทหน้าน้องจะเรียนอีกครั้งหนึ่งก็คือการดึงตัวร่วม น้องจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเขาเรียกมีสองพจน์ สองพจน์เนี่ยมีพาย R ร่วมกันดึงพาย R ออกมา พอดึงพาย R ออกมาแล้วพจน์แรกเหลืออะไรน้อง เหลือ L นะครับพจน์ที่สองเหลืออะไรน้องเหลือ R เรียบร้อยครับน้อง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งครับ อ่าลองลองอ่านโจทย์สองสามรอบนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ตอนนี้พี่อยู่หน้าที่สามเอ็ดนะครับ กรวยอันหนึ่งสูงยี่สิบสี่เซนติเมตร รัศรัศมีของฐานกรวยนะครับยาวเจ็ดเซนติเมตรครับกรวยอันนี้จะมีพื้นที่ผิวข้างเท่าไหร่ พื้นที่ผิวข้างสูตรว่าไง พาย อาร์ แอล พื้นที่ผิวข้างสูตรว่าไง พาย อาร์ แอล น้องครับตอนนี้ L เรายังไม่ทราบเราต้องใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส โจทย์ข้อนี้บอกว่ากรวยสูงยี่สิบสี่ รัศมียาวเจ็ด พีทาโกรัสครับเจ็ดยี่สิบสี่ เจ็ดยี่สิบสี่อะไรครับเจ็ดยี่สิบสี่อะไรครับ เจ็ดยี่สิบสี่ยี่สิบห้าจำให้แม่นนะครับ เราก็จะสามารถหาพื้นที่ผิวข้างโดยใช้สูตร พาย อาร์ แอล ได้อย่างสบายๆ พื้นที่ผิวข้างนะครับ พาย R L L คือยี่สิบห้าเนอะ ตัดทอนนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ด ยี่สิบห้าคูณกับยี่สิบสองยี่สิบห้าคูณยี่สิบมันห้าร้อยนะครับ ยี่สิบห้าคูณสองมันห้าสิบห้าร้อยบวกห้าสิบเป็น ห้าร้อยห้าสิบพื้นที่มีหน่วยเป็นตารางตารางเซนติเมตรซมจุด ยกกำลังสาม โทษทีกำลังสอง ตัวอย่างที่สองครับ กรวยอันหนึ่งมีสูงเอียงสามสิบห้าเซนติเมตรครับ รัศมีของฐานกรวยเท่ากับยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรครับกรวยอันนี้จะมีพื้นที่ผิวทั้งหมดเท่าไหร่ น้องๆครับพื้นที่ผิวทั้งหมด พื้นที่ผิวทั้งหมด พื้นที่ผิวทั้งหมดสูตรว่าไงครับพื้นที่ผิวทั้งหมด พาย r วงเล็บ L บวก R ถูกต้องครับ พื้นที่ผิวทั้งหมดมีสูตรก็คือ พาย r วงเล็บ L บวก R น้องๆครับ พื้นที่ผิวเนี่ย พายเราทราบแล้ว R เราทราบแล้ว L เราก็ทราบแล้วจบแล้วครับข้อนี้พายเท่าไหร่น้อง ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณด้วย R รัศมีครับรัศมีเท่าไหร่ครับยี่สิบเอ็ด คูณด้วย L L เท่าไหร่น้อง สามสิบห้าบวกด้วย R ครับ R เท่าไหร่ครับยี่สิบเอ็ด คิดเลขนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งอะไรครับเจ็ด เจ็ดหนึ่งอะไรครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด เอายี่สิบสองคูณสามได้อะไรน้องยี่สิบสองคูณสาม เก่งมากครับได้หกสิบหก คูณด้วยสามห้าบวกยี่สิบเอ็ดได้อะไรครับ ห้าสิบหก อ่าคูณเลขครับ เป็นไงน้อง ทำไมน้องชอบทำหน้าเครียดอ่ะ นอนอ อ่าโอเคอย่าเครียดครับอย่าเครียดครับ สไตล์แต่ละคนตีน้อยอยู่ เอส เอ็ม เอ ยศใช่ไหม อ๋อโอเค แล้วเดี๋ยวเมษาต้องเรียนซัมเมอร์ไหมที่โรงเรียน เรียนใช่ไหมครับ ไม่เรียนเลยว่างแล้ว โอเค แล้วจบม สาม จะไปสอบที่ไหนครับเรียนต่อยศไหมหรือว่าไงยังไม่แน่เลยเหรอ โอเค วางแผนได้แล้วนะ อ่าแป๊บเดียวครับ หกสิบหกคูณห้าสิบหกแป๊บเดียวเราก็จบม สาม ครับแป๊บเดียว นะครับ แป๊บเดียวผ่านไปแล้วสองสามปีนะตีน้อยจะจบม สาม แล้วตอนนั้นนั่งเรียนอยู่สวนวงศ์ป หก หกหกสามหกใส่หกทดสามแก่ขึ้นอีกแล้วพี่ หกห้าสามสิบหกสามเป็นสายสามครับ ใส่ศูนย์หนึ่งตัวครับหกสามสาม หกเก้าหกสามคำตอบข้อนี้คือสามพันหกร้อย เก้าสิบหก มีหน่วยเป็นอะไรครับ มีหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรหรือซมจุดยกกำลังอะไรครับ ซมจุดยกกำลังสอง ทำความเข้าใจนะครับ เปิดหน้าต่อไปหน้าที่สายสองครับ